ครับผม สวัสดีครับผม มา แกงเปอะเรา แกงเปอะใส่ไข่มดแดง อร่อย ข่าอ่อน เขาเรียกข่าอ่อน น้ำพริกปลาทู อร่อย กวางตุ้งเลยเนาะ คะน้า กวางตุ้ง โอ้ ครับ
ลองไม่อร่อยสิ
อร่อย
สาบาน
สาบาน ไม่ตายเลยเอา
ใครตาย
คนกินนี่แหละ ถ้าไม่อร่อย เลย
อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ โอ้
อร่อยจริง จะให้คนทำตายเลย